ไปที่ต่างประเทศกันบ้างค่ะ ไปดูในเรื่องของความสำเร็จความก้าวหน้าเรื่องของ เอ ไอ เราไปอิสราเอลค่ะ
ครับ
เป็นความสำเร็จของภาคการเกษตรนะคะ เขาถือว่าเป็นความท้าทายของเทคโนโลยีสมัยใหม่เลย ซึ่งล่าสุดอิสราเอลค่ะเขานำร่องเสนอสิ่งประดิษฐ์ค่ะ เครื่องมือชั้นสูงอย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วยเกษตรกรแล้วนะคะ ในการปรับตัวเพื่อให้สามารถรองรับความเปลี่ยนแปลงในอนาคต ส่วนจะปรับจะเปลี่ยนอะไรยังไงไปติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณเปอร์เช่สวัญญาค่ะ
การพัฒนาสายพันธุ์สตรอเบอรี่จนได้ผลที่มีน้ำหนักมากที่สุดในโลก ตามบันทึกของ Guinness World Record ด้วยน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบเก้า กรัม คือมีน้ำหนักเฉลี่ยประมาณ ห้า เท่าของน้ำหนักผลสตรอเบอรี่ทั่วไป เป็นหนึ่งในภาพสะท้อนความสำเร็จของเกษตรกรอิสราเอลจากการประยุกต์ใช้ เอ ไอ การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศและการเพิ่มขึ้นของประชากรโลก ทำให้เทคโนโลยีและนวัตกรรมถูกพัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือภาคเกษตรกรรม โดยเฉพาะโดรนและหุ่นยนต์ที่เกษตรกรชาวอิสราเอลนิยมนำมาประยุกต์ใช้ในฟาร์มของตนเองเพื่อเก็บเกี่ยวผลผลิต โดยในกลไกของโดรนนั้นจะมีระบบประมวลผลความสุกของผลไม้ผ่านการแสดงผลค่าน้ำตาลก่อนที่จะทำการเก็บเกี่ยวอัตโนมัติ ช่วยให้ผลผลิตทางการเกษตรมีประสิทธิภาพและได้ปริมาณเพิ่มขึ้น ด้านหนึ่ง การนำเทคโนโลยีนี้เข้ามาใช้ยังช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานเก็บเกี่ยวผลไม้ ท่ามกลางความต้องการซื้อที่สวนทางกับจำนวนผลผลิตที่ได้ก่อนหน้านี้ เนื่องจากต้องฝ่าด่านสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวน มีรายงานว่าอัตราการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ เอ ไอ ของอิสราเอลเติบโตอย่างน่าสนใจ เนื่องจากผู้พัฒนาเล็งเห็นโอกาสในการต่อยอดนวัตกรรม และช่องทางการนำ เอ ไอ ใช้ประมวลผล อย่างบริษัท BloomX ที่เล็งเห็นว่าปัญหาภาวะโลกร้อนส่งผลกระทบต่อการผสมเกสร รวมทั้งสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศหลายชนิด จึงใช้ระบบปฏิบัติการด้วยอัลกอริทึมมาช่วยในการคำนวณระยะเวลาที่เหมาะสมต่อการผสมเกสร เพื่อให้ระบบนิเวศของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้นสามารถคงอยู่ต่อไปได้ แม้ในปัจจุบันความสนใจในการทำเกษตรไม่เหมือนกับรุ่นก่อนๆ แต่ด้วยองค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ ช่วยส่งเสริมเทคโนโลยีของอิสราเอล จนล่าสุดได้มีบริษัทเทคโนโลยีการเกษตรมากกว่า ห้าร้อย แห่ง ทยอยนำเทคโนโลยีที่เป็นนวัตกรรม มาผสมผสานกับการเกษตรในท้องถิ่น ทำมายกระดับการทำฟาร์มยุคใหม่ ที่จะต่อยอดไปสู่อนาคต และดึงดูดคนรุ่นใหม่ ให้เกิดความสนใจในด้านการเกษตรนี้มากยิ่งขึ้น
เอามาใช้บ้านเราไหม
ครับเรียกว่าไฮเทคมากๆเลยฮะแต่ว่าบ้านเราชาวสวนที่จะใช้นะฮะหรือชาวนาหรืออะไรเงี้ยก็เครื่องเครื่องไม้เครื่องมือมันมีแล้วแหละแต่ว่ามันมันต้องลงทุนสูงไงมันต้องดูว่ามันสามารถคุ้มหรือเปล่า
อืม อืม อ้าว คุณรู้ว่าเกษตรกรไทยเนี่ยคุณลุงคุณป้าเนี่ย
ครับ
ไม่ต้องใช้เครื่องดูได้เลย
ครับ
โอ้ยนี่ยังไม่สุกไอ้นี่ดิบเอออะไรอย่างงี้นี่
<laughs> ใช้สายตา
อ่า เป็นไงล่ะ
ครับก็ต้องเอไอแต่ว่าอุปกรณ์เขาไฮเทคนั่นเลยนะเห็นแล้วแบบโหเกษตรเดี๋ยวนี้มันมีอุปกรณ์มากมายขนาดนี้เลยนะฮะ
<laughs> เก่งกว่า ถ้าลงทุนได้ ก็จะดีใช่ค่ะ
ครับ